เขาจะมีลูกมีเมียได้ไงพี่ เขายังโสด พี่จำคนผิดหรือเปล่า
อัน อไม่หันอากาศนออัน อาภาพร ให้เธอหรือเปล่า พวกเรา ลมมัน จัดมันให้หนักเลยนะ ตบมัน ได้ เออแหละ มาฉันจัดการเอง นี่มันต้องโดน
ไอ้ว่าง มึงมันชั่วไอ้สารเลว
นี่เพิ่งจะห้าโมงเย็นเอง พี่จะรีบกลับไปไหนเหรอคะ
พี่จะรีบกลับไปกินข้าวกับแม่ที่บ้านน่ะ
พี่ก็แบบนี้ตลอด อะไรอะไรก็แม่ ในใจพี่ยังมีฉันอยู่ไหม
มีสิ